น่าจะเป็น เฮ้ย no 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 น่าจะเป็นต้นผักเสี้ยนเนาะ ดอกสีม่วงๆ แล้วนี่ก็คือน่าจะเป็นแตงไทยหรือฟักทองนะใบลายๆ วันที่ 7 สิงหาคมตกตอนเย็น เสียงนกกระปูดดังว่าก็เลยมาส่องให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ก็ออกดอกเต็มเลย ออกดอกเต็มเลยจ้า นี่ พวกซินเนียก็กำลังขึ้นนะคะ จากผลผลิตที่ดอกมันร่วง ดอกแก่แล้วว่าก็มาโรยๆไว้แถวๆนี้นี่แหละ น่าจะเป็นฟักทองหรือว่า พัมขินเนี่ย อันนี้จำไม่ได้เหมือนกัน เจ้าเหมียวก็มาร้องอยู่ตรงนี้ นี่มาร้องอยู่ในป่าเนี่ย <laughs> ก็เอาข้าวให้กินแล้วนะ ใบมันออกลายๆนะเพื่อนๆออกลายๆ เสียงนกกระปูดร้องดังมาก หยุดไปเลย แต่ถ้าฝนตกมาหนักๆก็อาจจะน้ำท่วมได้นะ ถ้าน้ำมันขังเนาะ ปีที่แล้วมีปูเข้ามาด้วยนะว่ายังไม่ได้เอาปูลงเลยนะ ปูมากินยอด แตงยอดไอ้นี่แหละ หางเขาขอดเห็นปะ <laughs> บานชื่นออกดอกเต็มเลย ไหนลอง test หน่อยดิ test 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 ก็ต้นนี้ ใบมันก็จะกลายเป็นสีนี้ น้อยหน่าโตเร็วมากเลย มาดูน้อยหน่าหน่อยโตเร็วมาก น้อยหน่า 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 ซินเนียก็ออกดอกเต็มเลย ตุ้มๆบานๆ อุ้ย รอให้ นี่น่าจะเป็นสีนะเนี่ย น่าจะเป็นสีกระดอกนี้เนี่ยมามองเห็นแล้ว เพราะตรงนั้นสีส้มสีแดงออกมาหมดแล้ว อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ นี่อยู่ข้างหลัง รอฟังเสียงนกกระปูดอะ นกกระปูด ขึ้นใหม่นะคะนี่ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่นะคะพัมคิน พัมคินหรือว่าแตงหน้าลืมไปแล้ว ชื่ออะไรนะ หรือว่าแตงโมเอ้ย เขาเรียกอะไรนะ ต้นฟักทองเหรอ แตงไทย หรือว่าแตงไทยลืมไปแล้วเอามาหว่านไว้ไม่รู้ลูกอะไรเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยดูว่าจะออกมาเป็นอะไรเนาะ ตามนี้เลยจ้า กำลังออกยอดเลย ใบกำลังเปลี่ยนสีเลยค่ะ